เออลุงลุงลุงอย่าใส่ตูดอย่าใส่ตูด จะเหมือนคนนั้นจะเหมือนคนนั้น เดี๋ยวเหมือนคนนั้นครับ
ลุงเปลี่ยนไปนะครับลุงเปลี่ยนไป
มืดแท้เลย ลุง
โหลุงก๊อปปี้นะครับลุงก๊อปปี้ หรือ
อุ้ยมันจะขึ้นบน
สนุกสนานครับไม่มีอะไรเนาะ
อยู่มานาน
ใครเครียดใครเครียด
สนุกนะอยู่กับพี่อุ๊บ
ครับ
ตอนนี้เล่นสนุกสนานเลยครับ เรือมาแล้วนะครับเรืออยู่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
ลุงลุงว่าจะเดินแบบเนาะ
ลุงไอ้ดีๆเด้อ
เอาท่าท่าเหมือนคนนั้นเลยอ่ะ โอ้
ลุงเดินแบบนะครับ ลุงเดินแบบนะครับ
สุดยอดมากครับ
โค้ท่าหน่อยครับ นี่
นี่
อ๋อ
เรือครับโอเคครับ
เออลุงลุงลุงอย่าใส่ตูดอย่าใส่ตูด จะเหมือนคนนั้นจะเหมือนคนนั้น เดี๋ยวเหมือนคนนั้นครับ
ลุงเปลี่ยนไปนะครับลุงเปลี่ยนไป
มืดแท้เลย ลุง
โหลุงก๊อปปี้นะครับลุง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เดินรอบหนึ่งแล้วย่าชิ
วันที่สิบเอ็ด ก็เลยวางสินะ พวกเขาเจ้ามาเอาแม่นคน แม่นจะไปใส่ นี่ พุทธท่าน